เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกสาม กลุ่มยังสมาร์ทฟาร์เมอร์จังหวัดลพบุรี ดำเนินกิจกรรมขับเคลื่อนเครือข่ายศูนย์บ่มเพาะ เกษตรกรรุ่นใหม่ ร่วมด้วยช่วยกันทำแปลงปลูกผัก สู้ภัยโควิด สิบเก้า และปรับปรุงโรงเห็ด ณ บ้านสวนธนกร ของนางสาวนวลนกัญจพรเครือขอน หรือพี่ตุ๊กนะครับ ตำบลหนองทรายขาว อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี โดยมีสมาชิกยังสมาร์ทฟาร์เมอร์จังหวัดลพบุรี เข้าร่วมทำกิจกรรมกว่า ยี่สิบ คน กิจกรรมเริ่มขึ้นเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาที โดยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดลพบุรี นางสาวจิตนิชาเครือเขื่อนเพชร ชี้แจงวัตถุประสงค์และกิจกรรมที่จะทำในวันนี้ สมาชิกเตรียมที่จะทำแปลงปลูกผัก โดยการใช้รถพรวนดิน และเริ่มทำแปลงปลูกผัก โดยการช่วยกันใช้รถพรวนดิน ไถไปมาประมาณ สี่ถึงห้า รอบ แต่เนื่องจากวันนี้ดินยังเปียกและจับกันเป็นก้อน เลยต้องใช้เวลาพักไว้ให้ดินแห้ง ก่อนที่จะมาตีดินอีกครั้ง และจะหว่านเมล็ดในช่วงบ่ายยังพอมีเวลาเหลือ ก่อนจะพักรับประทานอาหาร เลยช่วยกันทาสีลงเพาะเห็ด ช่วงบ่าย สมาชิกส่วนหนึ่งยังคงช่วยกันทาสีโรงเห็ด สมาชิกอีกส่วนมาช่วยกันพรวนดินให้ร่วนอีกครั้งก่อนที่จะช่วยกันหว่านเมล็ดพันธุ์ผัก และช่วยกันคลุมฟาง จบขั้นตอนการปลูกผัก เจ้าหน้าที่และสมาชิกร่วมกันสรุปกิจกรรม และการนำเสนอกิจกรรมอื่นๆของกลุ่มยังสมาร์ทฟาร์เมอร์ จังหวัดลพบุรี ก่อนที่จะถ่ายรูปร่วมกัน และแยกย้ายเดินทางกลับบ้าน โดยสวัสดิภาพ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที กิจกรรมนี้ถือเป็นกิจกรรมแรกของกลุ่ม Young Smart Farmer จังหวัดลพบุรี ที่ได้มีการบันทึกเป็นวิดีโอ และอัปโหลดลงทางช่อง YouTube เป็นครั้งแรก จึงขอเชิญเพื่อนๆ Young Smart Farmer และผู้สนใจทุกท่านช่วยกดติดตามกิจกรรมของ กลุ่ม Young Smart Farmer จังหวัดลพบุรีด้วยครับ กิจกรรมครั้งต่อไปจะเป็นกิจกรรมอะไร จัดที่ไหน โปรดติดตาม กันได้นะครับ สำหรับ ในกิจกรรมในวันนี้ นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม นะครับ พบกันใหม่ในกิจกรรมหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ